ลูกของแม่สายฟ้าทั้งห้าตัว หันมางี้ลูกหันมางี้ หันมางี้เออเจียวเจียวเจียวหันมางี้ หันมางี้ห้าตัว ห้าตัว ห้าตัว พอออกมาบนโต๊ะคุณแม่วิ่งใหญ่เชียวคุณแม่จะทำยังไงดูนะคะเมื่อเห็นลูกอยู่อย่างนี้ แม่สายฟ้าจะทำยังไงจะทำยังไงเอ้ยจะตกลูกจะตกจะตก จะตกจะตก จะตกทำไงคะทำไงดูดูดูสัญชาตญาณแม่นะคะโอ้ดูดูค่ะดูค่ะ ไม่ยอมเลยนะคะ ไม่ยอมเลย ไม่ยอม สายฟ้า เอาไปแอบเลยค่ะ เอาไปแอบเลย ดูนะคะเขาจะกลับมาไหมกับลูกอีกสี่ตัว มาเร็วมาลูกมา มาไหมคะมาไหมคะ มาค่ะ มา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  ทำไงคะทำไง นี่ค่ะ โอ้คาบไม่ไหว ไปไงคะทำไงคะ ไปอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้ว สายฟ้า คาบไปแล้วนะคะ คาบไปแล้ว